หลายคนมีน้องหมาน้องแมว แล้วพอดีถึงอายุขัยหรือว่าเขาเป็นโรคเขาป่วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เสียชีวิตไป แล้วทีนี้ด้วยความคิดถึงอ่ะจะไปซื้อตัวใหม่มันก็ไม่
จริง มันไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนเนาะ
ความผูกพันบางตัวเขาเลี้ยงกันมา สิบยี่สิบ ปีอ่ะอืม
เออ อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยฮะเขาก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วดันเสียชีวิตไป แล้วทีนี้เจ้าของเขาก็แบบคิดถึงอ่ะครั้นจะไปซื้อตัวใหม่มามันก็ยังแบบ
ค่ะ มันก็คิดถึงตัวเก่าอ่ะ
เออมันก็คือตัวใหม่ ยังคิดถึงตัวเก่าเขาก็เลย่เก็บไว้ใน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 การแช่เย็นไว้
ใช อ่า
เหมือนกับอยู่ในตู้เย็นห้องเย็น
ก็เป็นแบบเทคโนโลยีใหม่เลย
ใช่ แล้วทีนี้เขาก็พยายามหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ น้องพระแพงตัวนี้เนี่ยกลับคืนมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นี่แหละฮะเป็นเรื่องราวของสุนัขสายพันธุ์ French Bulldog เจ้าของก็คือคุณกัญจรัตน์ศักดิกรธนาสิริหรือว่าพี่ไก่
อืม
นะอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี
ค่ะ
พี่ไก่แกบอกอย่างนี้ฮะเลี้ยงพระแพงมาเนี่ย ด้วยความรักทนุถนอมสุดท้ายพอน้องจากไป ก็เก็บไว้แช่เย็นเอาไว้
อืม ค่ะ
ยังไม่อยากจะทำพิธีอะไรใดๆอะนะฮะก็เลยเก็บเอาไว้จนมาได้ข่าวได้ความรู้ได้ข้อมูลมาว่าเขามีการตัดต่อพันธุกรรมคล้ายๆกับการโคลนนิ่ง
อา
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองศึกษาแล้วลองจะทำดูซิว่าเป็นยังไง
อืม
พี่ไก่บอกว่าพระแพงน่ะรักมากรักเหมือนลูกสาวเลยพอมันตายลงน่ะในภาวะคุชชิ่งนี่เขาบอกงี้เป็นความผิดปกติของระบบต่อมไรท่อ
อืม ค่ะ
พอน้องตายไปปั๊บด้วยความรัก นะฮะก็เลยลองติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านสเต็มเซลล์และโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยง
อืม
นะฮะนายสัตวแพทย์สุภเสกสอนจิตติครับนะฮะท่านก็ให้ข้อมูลออกมา บอกว่าอ่ะถ้าอยากจะให้พระแพงกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันต้องเป็นการโคลนนิ่งเริ่มต้นด้วยการเก็บเซลล์จากหลังใบหูของพระแพงก่อน
ค่ะ
ที่พี่เขายังไม่ได้ฝังได้อะไรนะ
อา
เออเราก็ส่งไปที่เกาหลีนู่นนะไม่ใช่บ้านเราทำนะ
อืม
ส่งส่งเซลล์เนี่ยของพระแพงเนี่ยไปที่เกาหลีใต้
เนี่ยเป็นภาษาเกาหลีเลย
เออแล้วให้ศาสตราจารย์ดรฮวางวูซุกผู้เชี่ยวชาญด้านการโคลนนิ่งทำการเพาะเลี้ยงและตัดต่อพันธุกรรมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนี้เขาอนุญาตหรือว่ากฎหมายบางประเทศเขาโอเคไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เพราะว่ามันก็สุ่มเสี่ยงในหลายเรื่องนะอะพูดจริงๆ
ใช่
ถ้าทำในได้ในมนุษย์เหมือนกันนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่ว่าอันเนี้ยเขาส่งไปที่เกาหลี
ค่ะ
กระบวนการดังกล่าวใช้เวลาประมาณปีกว่าเพราะอะไรเพราะการทดลองครั้งแรกพอออกมาปุ๊บ
อา
ตาย
อ๋อ
ไม่สมบูรณ์บ้างอะไรบ้างจนถึงขั้นขนาดทดลองครั้งที่ห้า พระแพงโคลนนิ่งลักษณะคล้ายกับต้นแบบมาก
อืม
เพียงแต่ลวดลายอาจจะแตกต่างกันตรงใบหูนิดหนึ่ง
ค่ะ
สีดำนะฮะ
อืม
พี่ไก่ประหลาดใจที่สุดคืออะไรมาฮะพอเขากลับมาถึงประเทศไทยเขาส่งมาจากเกาหลีนะฮะ พระแพงจำใบหน้าของพี่ไก่ได้ทันที
อ้อ
แล้วที่นู่นอ่ะเขาพูดภาษาเกาหลีกันใช่ไหมแต่พอกลับมาที่บ้านเราอ่ะฟังภาษาไทยออกเฉยเลย
อืมอืมอืม คืออุปนิสัยเหมือนกันเหมือนความจำก็จำได้
ใช่
ก็แปลกนะคะ
โอ้แปลกมาก สี่ห้าเดือนนะตอนส่งกลับมาเนี่ยสี่ห้าเดือนละ
อืม อืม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  ค่ะ
นะซึ่งเป็นสิ่งที่แบบพี่ไก่แกก็ยังแปลกใจอยู่ทางนายสัตวแพทย์สุประสิทธิ์บอกว่าโคลนนิ่งอาจจะมีความทรงจำบางส่วนติดมาด้วย
อืม
เฮ้ยติดมากับเซลล์อย่างนี้เหรอความทรงจำอ่ะ
โอ้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติเหมือนจำเจ้าของได้เออแล้วก็คือจากเดิมอยู่เกาหลีถูกเลี้ยงที่เกาหลีมาก่อนแล้วปรากฏว่ากลับมาประเทศไทยเอาพูดจารับคำสั่งกันรู้เรื่องอย่างเงี้ยมันก็น่าสงสัยนะ
เนอะ ใช่ พี่ไก่พี่ไก่บอกว่าตอนที่เขาเอามาเจอหน้าพี่ไก่ครั้งแรกนะ
อ่ะ
มันจ้องมองหน้าพี่ไก่อ่ะ
อืม
นิ่งๆแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็มาจุ๊บกันเลยอ่ะ
คือเชื่อไหมพี่อู๋อะไรที่มันแบบมีความผูกพันกันอะคนที่เขาสื่อกันหรือสัตว์กับคนสื่อกันเพราะว่าเขารู้กันอะ
ใช่ไหม
อืมเขาสัมผัสกันได้
โอ้แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยคือมีคนถามมาเยอะแหละคนสนิทอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่ไปซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงเลย
อืม
จ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยพี่ไก่บอกหกล้านโอ้โหหกล้านเนี่ยได้เป็นแบบได้เป็นฟาร์มเลยนะ
หกล้าน อ๋อเอาจริงซื้อบ้านได้เลยหกล้านอะ
เออ แกบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นคือตอนที่เขาอยู่ด้วยกันมาหลายปีเนี่ยเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตอนที่ไม่มีตอนลำบากอ่ะ
มันติดใจ อืม เข้าใจ
พอแกทำงานหาเงินได้แกก็โอ้พาไปทุงไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
พอน้องจากไปปั๊บมันเหมือนแบบลูกสาวจากไปอ่ะ
เข้าใจความรู้สึก
ใช่ไหม
เข้าใจความรู้สึก
เออเนี่ยแกก็บอกไม่สนหรอกคำวิพากษ์วิจารณ์น่ะ
ค่ะ
เป็นการฝืนธรรมชาติเธอมองว่านี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์
อืม
มันเป็นวิธีการที่จะช่วยให้ความรักของเธอและพระแพงยังคงอยู่ต่อไป
ค่ะ
ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปกระทบกระทั่งใครและปัจจุบันยังเก็บรักษาสภาพศพของพระแพงไว้ในการแช่เย็นเป็นอย่างดีพอถึงเวลาสมควรเดี๋ยวจะฝังไว้ที่บ้านหลังนี้แหละ
อืม ค่ะ
นี่ฮะนี่
อืมปอเชื่อว่ามันเป็นความหวังของในหลายครอบครัวไม่เพียงแต่สัตว์เลี้ยงปอคิดว่าคนที่เป็นมนุษย์นี่แหละ
เออ
คนที่เรารักเพราะเคยไปอ่านเรื่องหนึ่งอ่ะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เขาก็ยังเก็บศพของลูกอยู่นะที่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กเพราะเขามีความหวังว่าวันหนึ่งในอนาคตวิวัฒนาการในเรื่องของการโคลนนิ่งเนี่ยจะสามารถทำได้
เออ หรือกฎหมายมันโอเคมากขึ้นวิวัฒนาการมันช่วย support มากขึ้น
ค่ะ
ก็น่าจะทำได้
ก็น่าจะทำได้ก็ถือว่าเป็นทั้งข่าวดีและในอนาคตอย่างที่พี่อู๋บอกอ่ะมันก็จะต้องมีกฎหมายในการ
เออ
support ในการรองรับ
ใช่ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าในมนุษย์เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าถึงกระบวนการไหนแล้วแต่ถ้าเป็นในหนังเนี่ยก็โอ้โหเขาจินตนาการให้เราดูเลยนะ
ค่ะ โอไซไฟไปถึงโลกอนาคตเลยนะคะแต่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่โอปอบอกถ้าเกิดขึ้นในมนุษย์นะคะ
เออ ใช่ใช่